ร้อนของชาวบ้านกันบ้างค่ะ ซึ่งทางชาวบ้านที่หมู่บ้านแม่แพงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ได้มายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาถนนในหมู่บ้านที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อหลังจากรอนานกว่า สิบ ปีค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านหมู่บ้านแม่แพงพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มารวมตัวยื่นหนังสือต่อนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หลังได้รับความเดือดร้อนถนนสายหลักกลางหมู่บ้านที่ใช้สัญจรใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปีชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมานานกว่า สิบ ปีแล้วก็ได้มีการแจ้งไปยังเทศบาลตำบลแม่ปังนะคะแต่ก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมซึ่งทางชาวบ้านก็ระบุว่าได้ทราบข้อมูลว่าทางอบจ.เชียงใหม่ได้อนุมัติงบประมาณการซ่อมแซมถนนสายดังกล่าวแล้วแต่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากทางเทศบาลตำบลแม่ปังเจ้าของพื้นที่ยังไม่อนุมัติโดยทางเทศบาลตำบลแม่ปังก็ได้ชี้แจงค่ะว่าการซ่อมแซมถนนดังกล่าวติดข้อจำกัดของเทศบาลเนื่องจากถนนมีความยาวและได้กำหนดแผนการซ่อมแซมโดยของงบอุดหนุนพิเศษจากอปท.แล้วแต่ทางชาวบ้านเองก็กังวลว่าจะเกิดความล่าช้าจึงได้รวมตัวกันมายื่นหนังสือดังกล่าว
ครับเขาบอกว่าก็เป็นหลุมเป็นบ่อมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ดังนั้นก็อยากจะให้เร่งทำนะครับ เรื่องนี้ครับนายวีรพงษ์วงแสนศรีผู้แทนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมารับหนังสือนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลว่าจะเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการต่อไป แล้วก็มีรายงานเบื้องต้นนะครับว่าเขามีการนัดผู้เกี่ยวข้องเข้าหารือร่วมกันในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนั่นเองนะฮะก็ไปจัดกันที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อหาข้อสรุป แล้วก็แนวทางการช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปนะครับ